พ่อแม่พี่น้อง อยากได้ผัว หลายหลาย พ่อแม่พี่น้อง หาผัวให้แน่ อยากมีผัว อยากลอง เข้าใจบ่ ฉันอยากได้ผัว ฉันหัวเราะ เพราะว่าฉันยังมี โอ้ย พ่อแม่พี่น้อง ฉันอยากได้ผัว หลายหลาย อ้าวมดแดงกัดฉัน เอาไหมนะคะ
แรงมาก Limited Edition
ออกมาดูบ้างเนี่ย ห่างเยอะอะไรระวังข้างหลังชิดซ้ายไป ชิดซ้ายไป ไปสิมันเด็กกลางร้าน ห่างเยอะๆออกมาป่าจะชนอยู่แล้ว ดูกล้องไหมดูกล้องไหมแล้วเดี๋ยวตำรวจมาเปิดให้ดูไหมหมวกก็ไม่ใส่ออกมาก็ประมาท ประมาทที่ไหนคุณออกมาคุณเนี่ยลดความเร็วไหมคุณปาดออกมาเลยใช่ไหมหุบปาก ทำไมอ่ะ ไม่ใช่ตำรวจใครบอกตำรวจ แล้วทำไม อะไร คุณน่ะไปหาเรื่องก่อนคุณปาดเขาผมบีบแตรเตือนคุณคุณหันมาบอกไม่มีอะไร เอ้าแล้วคุณปาดออกมาหรือเปล่า อะไร อะไรนะ เออก็ดีใจด้วยที่รอดมาได้ถึงป่านนี้ เออถ้าแกได้อย่างเงี้ย อะไรผมอยู่ซอยนี้ เอ้า
ไปเลยสุภาชัยครับ
นั่ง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 โอ้มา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 บอกกันก่อน บอกกันก่อนบอกกันก่อน มาบอกกันก่อนหล่ะว่าเป็นหยังเดี๋ยวปอบมาอยู่ทางหน้าเดี๋ยว
ไปใกล้ๆคุณ
โอ้ บักหลา ซื้อหยังซื้อหยัง
สุภาชัยครับ
สุภาชัยหยัง
ยังมาตี
คน
คนทหารสุภาชัยยังมาตีครับ
มีเมียไป
นี่เหรอครับ
ซื้อเมียซื้อหยัง
หันมา
เมียชื่ออะไร
ไหมครับ
ไหมนางสาวไหมชื่อ
เก่งเก่งนี่ทุกตนครับ
โอ้เมียสวยไหม
ครับ
ครับ
อย่าไปเบิ้ง
มีลูกหรือยัง
ลูกกำลังท้องได้7 เดือนครับ
โอ้ผู้หญิงหรือผู้ชาย
หมอหนูครับก็อยู่ว่าบอกกันยำย
ครับครับ
อย่าเก่งอย่าเก่งอย่าเก่งไป
อย่าปิดหนังหายใจพอออก เออโอ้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  มาเด้อ ครูหมอกันที่ไหนนะ โอ้ หมอกันที่ไหนนะ1 3
เออ
โอ้
เออ
แล้วครับแล้วขอบคุณมากครับครับ
ไป
ขายของ
กูไม่ใช่เปรม
พ่อหันหลังเลยมาเนี่ยหันหน้าไป หันหน้าไปหันหลังหันหน้าไปพูด เบื้องแอน อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวหันหน้าไปหันหน้าไปหันหลังเลยหันหลังพี่บอก เอวมาดิ อย่ากระตัวได้ไหม พี่กระตัวกันเลย
คนตัดแถวตรง หยิบเครื่องหยิบเครื่อง เตรียมติดเครื่อง เตรียมติดเครื่อง ติดเครื่อง ติดเครื่อง เอา ดับเครื่อง ดับเครื่อง คนตัดวางเครื่อง วางเครื่อง เลิกแถว เอา
ไหนรถกู้ภัยอยู่ไหน นึกว่ากู้ภัย
โอ้ยสัตว์มึงอะไรของมึงเนี่ย
ใส่ไม่ยั้ง